ครับพ่อพี่น้องครับมื้อนี้ผมสิพาพี่น้องมาเบิ่งเห็ดขาวผมเนาะครับพี่น้อง เห็ดขาวผมนี่ครับพี่น้องเห็นสังเกตเบิ่งเนาะครับเนาะนี่ เมื่อวานนี่ผมตัดปากถุงก็คือการเปิดหน้าก่อนเห็ดเป็นขั้นตอนสุดท้ายเนาะครับพี่น้อง มื้อนี้เพิ่นออกเบิดเลยครับพี่น้องให้พี่น้องสังเกตเบิ่งเนาะครับเนาะ ให้เบิ่งไปสียาวๆเนาะครับเนาะ บางบางดอกเพิ่นกะ บ่เป็นดอกนะครับเพราะว่าอากาศมันร้อนเกินไปเนาะครับเนาะผมเอา อากาศบ่ทันเมื่อวานนี่ครับพี่น้องเพราะว่าเมื่อวานนี่มันร้อนแห้งขนาดได้ครับพี่น้องเอ้ย สาดไปชี้ยาวๆให้พี่น้องได้เบิ่งไปนำกันเนาะครับพี่น้องเห็นบ่ครับ ดอกกับ อ่าพอได้กินอยู่ครับพี่น้องเอ้ยพอได้อยู่เนาะครับพี่น้อง อยากให้สังเกตเบิ่งเนาะครับเนาะ ว่าดอกมันเป็นจังซี่ครับเดี๋ยวผมสิพาไปครับอันนี้มัน โอ้ยจักสิว่าใดๆพี่น้องให้พี่น้องสังเกตเบิ่งถ้าหมวกดอกเพิ่นสิบ่ค่อยเป็นปานใดเนาะครับเนาะ แต่ว่าก็ได้อยู่เนาะครับพี่น้องสาดไปชี้ยาวๆให้พี่น้องได้เบิ่งไปนำกันเด้อพี่น้องเด้อ เห็นบ่ครับพี่น้อง อันนี้คือเห็ดขาวเนาะครับพี่น้อง สาดไปซ่าๆให้พี่น้องป้องปลายเบิ่งไปนำกันเนาะครับเนาะ เห็นบ่ครับ ฮะ ได้อยู่ครับแต่ว่ามันหักเอาจักเศร้าบ่เถอะเอาจักบาท ครับผมครับผม อ่านเพิ่นมาสั่งเห็ดขาวเนาะครับพี่น้องเนาะเพราะว่าอ่าทางอันโรงเห็ดผมติดอ่าริมเขื่อนเนาะครับเนาะติดริมถนนเนาะครับเนาะทางจักรยานออกกำลังกายได้ครับพี่น้อง เห็นบ่ครับพี่น้อง สาดไปซ่าๆให้พี่น้องได้เบิ่งไปนำกันเนาะครับเนาะ อันบ่แม่นผมเว้านะครับชี้ข้างนี่ครับหมอข้างนี่ครับพี่น้องเห็นบ่ครับเนี่ย เพิ่นกำลังออกนะครับ ออกเพราะว่าผมเปิดเอาอากาศเนาะครับเมื่อวานนี่บ่ได้มีหมวกดอกเลยครับพี่น้องเอ้ยเห็นบ่ครับทำนี่พอได้กินอยู่ครับตัวนี้ซ้ำนี่ได้อยู่เนาะครับพี่น้องสังเกตเบิ่งเนาะครับพี่น้อง ให้เบิ่งเนาะครับเนาะพี่น้องเห็นบ่นั่งอ่าเพิ่นสิมีหมวกดอกแต่ช่วงข้างล่างนะครับเนาะเพราะว่ามันจะบ่ร้อนแห้งปานใดเนาะครับพี่น้อง เห็นบ่ครับพี่น้อง เต็มได้ครับพี่น้องบ่แม่นผมเว้านะครับข้างนี่ ผมคิดว่าอ่า สิได้หลายเติบอยู่เนาะครับพี่น้องเนาะเดี๋ยวผมสิพาย่างไปเบิ่งฝั่งนั้นเนาะครับเนาะให้เบิ่งภาพรวมครับบัดนี้ภาพรวมก็คืออ่าผมสิถ่ายข้างหลังไปเนาะครับเนาะเมื่อกี้นี่มันตอบแสงแดดเนาะครับพี่น้อง เห็นบ่ครับสองสองสองฝั่งก็ได้ครับพี่น้องมึงดูนี่เห็นบ่นี่ข้างนี้เห็นพี่น้องเห็นสังเกตเบิ่งเนาะครับเนาะมันออกหลายนะครับพี่น้อง จะให้พี่น้องป้องปลายเบิ่งไปนำกันเด้อครับพี่น้องเด้อ เดี๋ยวผมสิลงมาเก็บให้พี่น้องได้เบิ่งไปนำกันเนาะครับ เก็บแล้วว่าอันเห็ดมันอ่าพอกินบ่ครับดอกซ้ำนี่ได้อยู่ครับพี่น้องเห็นบ่ครับนี่โป้งนี่ครับนี่ เห็นบ่ครับพี่น้องอันนี้งามนะครับแต่ลักษณะนี่คือเห็ดงามทั้งสี่ครับพี่น้อง เดี๋ยวพวกเราสิไปเบิ่งข้างนั้นไปนำกันครับพี่น้อง ข้างนี้ก็บ่แม่นไส้หยอกได้ครับพี่น้อง เห็นบ่ครับพี่น้อง ศาสตร์บชิตยาวเว้าไปให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะครับเนาะเพราะว่ามื้อนี้อ่าข้างนี้ก็ยังบ่ทันออกหลายปานใดเนาะครับพี่น้องแต่ว่าก็เต็มคือกันนะครับพี่น้องเอ้ย เห็นพี่น้อง สังเกตเบิ่งมันสิ มันใหญ่เกินไปเนาะครับเนาะลูกค้าเพิ่นบ่มักเลยครับพี่น้องเอ้ย ถ้ามันดอกใหญ่ถ้าดอกจังซี่น่ะได้อยู่ครับนี่ เห็นบ่ครับพี่น้อง ดอกจังแบบนี้น่ะได้ครับ แต่ดอกลักษณะนี้ก็มันก็อ่อนได้ครับพี่น้องมันบ่ได้หยามได้ครับพี่น้องเอ้ยแต่ว่าอ่าเราอยากให้มันน้อยยาวกว่านี้เนาะครับพี่น้อง อันนี้มันใหญ่เกินไปเนาะครับพี่น้องเห็นบ่นี่ เห็นบ่ครับพี่น้อง ให้พี่น้องไปเบิ่งนำกันเนาะครับพี่น้องสังเกตเบิ่งได้เนาะครับเนาะ เห็นบ่ครับ ให้พี่น้องสังเกตเบิ่งเนาะครับเนาะมาแวะมาข้างนี่โอ้ยหญ้าเลย ป่งโคลงปงเลงเบิดล่ะครับพี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้ยเบิ่งเห็ดนะครับพี่น้องเอ้ยสาดไปขึ้นไปเนาะครับพี่น้องเห็นบ่ครับ ภาพรวมนี่ครับขาวบ่นะครับมีตั้งแต่เห็ดนะครับพี่น้องเอ้ย อืม เห็นบ่ครับ เพราะว่าผมปลูกติดอยู่อันเขาเรียกว่าอ่าริมน้ำโขงครับสวนผมติดริมน้ำโขงนะครับพี่น้อง บรรยากาศก็มันสิดีจังซี่ได้ครับพี่น้อง มาฟังนี่เนาะครับพี่น้องเห็นบ่ครับเปิดได้ซ้ำนี่เนาะครับเนาะอันนี้ครับผมเปิดอากาศเปิดเอาเบิดเลยครับนี่ หมู่บ้านนี่เปิดบ่ทันครับพี่น้องเอ้ยมันต้องเอาเอาอากาศจังซี่ครับพี่น้องเอ้ยเห็นบ่นี่ ดอกเพิ่นจังสิมีจักหน่อยนะครับพี่น้องเห็นบ่ครับมันสิน้อย เห็นบ่ครับคันว่า อ่าถ้าเฮาบ่เปิดอากาศออกมันสิบ่บ่มีดอกจังซี่เด้อครับพี่น้องเอ้ยมันสิบ่มีอ่ามันสิเป็นโจมออกมาเลยครับพี่น้องเอ้ย เด้อครับเบื้องข้างนี่ครับอันนี้ครับ อยู่ข้างล่างนี่ครับเห็นบ่นี่สิเป็นดอกน้อยๆจังซี่ครับดอกน้อยๆจังซี่ก็ดีเด้อครับ นี่ ถ้าเอาอากาศได้จังซี่มันสิดีครับพี่น้อง แต่ว่ามันก็ผมก็เอาซ่าเกินไปเนาะครับเนาะมันก็เลยมีการอ่าผลกระทบผลกระทบก็คือในลักษณะนี้ครับดอกจะเป็นเป็นแบบนี้ครับพี่น้องเห็นบ่นี่ เห็นบ่ครับนี่ เห็นบ่ครับ แต่ว่าก็บ่เป็นหยังครับถ้าเอาไปแกงกินนั่นแซ่บครับพี่น้องเอ้ย เมื่อวานนี่ผมแกงเลยนะครับวานนี่ ว่านนี่แกงเรียบร้อยเนาะครับพี่น้องเนาะขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องครับ ที่เข้ามารับชมวิดีโอผม สวัสดีครับ